สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ เก็บของกลับบ้านไปเที่ยวงานแห่เทียนโคราชกันนะครับ ซึ่งนี่กำลังเก็บเก็บของแล้วโอ้โหเก็บ แบบเสื้อผ้าเยอะมากไม่รู้ว่าจะไปอยู่แค่สี่วันเก็บไปทำอะไรนักหนาเนาะ ก็เราจะไป ทำ vlog เที่ยวงานแห่เทียนนะครับ กับครอบครัวเนาะแล้วนี่เก็บเสร็จแล้ว เจอกันที่โคราชครับ นี่ครับก็มาถึงงานแห่เทียนแล้วนะครับ เราก็กำลังจะลงเดินไปหาที่ดูนะครับ เราก็มาเจอละเราก็ ยืนรอดูแห่เทียนนะครับ นานมากก็เลยแบบว่า แอบหิวนิดๆหน่อยๆก็เลยเดินไปซื้อของนะครับ ได้มาเป็น ลูกชิ้นนึ่งกับยำแหนมเนาะก็นี่นั่งรอไปเรื่อยๆนี่นะครับ มาแล้วนะครับขบวนเทียนขบวนแรกนะครับ เป็น ขบวนจากวัดใหม่สระปทุมนะครับคือก็ ขบวนแห่เทียนโคราชนะครับ เห็นเขาบอกว่าโดดเด่นด้วยต้นเทียนสามต้นนะครับ ก็คือ ขบวนนี้ก็สวยมากได้ข่าวว่า เทียนขบวนนี้นะครับได้แชมป์ด้วยนะครับ แชมป์ของจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง อ่า คือนอกจากขบวนแห่เทียนอย่างเดียวนะครับก็จะมี ขบวนเยอะมากเลยครับ แต่ละอันแต่ว่าอันนี้เขามีการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีขบวน แอล จี บี ที คิว ขบวน เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เก็บมาไม่หมดเนาะแล้วระหว่างรอขบวนที่สองมาเนาะซึ่งห่างกันมาก เราก็เลยมาแบบว่า แกะยำแหนมกินกัน คือแซ่บเวอร์นี่มาแล้วนะครับ ของวัดโบสถ์หรือเปล่าน่าจะใช่เนาะ แล้วทุกคนเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยตรงนั้นเดินมาครับ คืออันนั้นคือเพื่อนเราเองแล้วตอนนั้นเราไม่รู้ครับ ถ้ารู้ก็จะวิ่ง ไปขอถ่ายรูปอยู่นะครับ แต่ว่า เราไม่รู้ครับเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเพื่อนได้มีโอกาสไปเดินงานแห่เทียนด้วยนะครับ ก็ นี่ครับก็อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยมาก จำชื่อวัดไม่ได้โอ้ข้างหลังมีควันมาเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่จะเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่าครับ อ่า เนี่ยก็อย่างที่บอกครับแห่เทียนโคราชก็จะ โดดเด่นด้วยต้นเทียนสามต้นนะครับ ตามที่เห็นเลยเนาะ นี่ครับคนมาดูเยอะมากดูแบบ หลายคนเลยชาวต่างชาติอะไรก็มาดูเราถ่ายรูปคู่กับ รถเทียนนะครับ ของทางวัดนี้มีเหมือนขบวนอาจจะเป็นการจำลองวีรกรรมสำริดหรือเปล่าครับ แล้วก็ โอ้ลำบนรถมาเลยนะครับโคตรจะเลิศโคตรจะเก๋ คือแบบขบวนนี้เลิศมากนางรำไม่ต้องเหนื่อย คือแบบขบวนแห่เทียนโคราชคือแห่ไกลมากคือคนเดินรำคือ เหนื่อยเหนื่อยมากล้าเลยล่ะ นี่ก็เลยเอารำบนรถมาเลย นี่นอกจากนี้นี่แม่เราก็นี่เขาจะมีเข้าไปแห่เทียนโคราชเขาก็จะมีการขายของด้วยเนาะแม่เราก็ซื้อเป็น ผัดหมี่โคราชผัดหมี่กระโทกมาเนาะ พอเราบอกว่าถ่ายงานปุ๊บนี่ถ่ายแม่เลยนะ แม่ก็กินโชว์เนาะ หมี่โคราชนะมันก็ต้อง นี่นี่อร่อยอร่อยของแท้ นี่ครับมาขบวนนี้เราก็จะเป็นวัดสุดท้ายแล้วนะครับที่เรา ได้ดูเนาะเพราะว่า เนื่องจากว่าขบวนแห่เทียนปีนี้ค่อนข้างห่างนะครับแล้วเราก็ ไม่ได้ รอนะครับก็เลยแบบว่า อาจจะดูได้แค่ประมาณสามวัดเนาะก็เลย แอบเสียใจนิดหน่อยแต่ว่าแค่นี้ก็ อิ่มอกอิ่มใจแล้วครับได้มาเที่ยวงานประเพณีช่วยกันรักษานะครับ สืบต่อประเพณีของ ชาวไทยต่อไปนะครับ ขบวนนี้ก็คือยิ่งใหญ่อลังการมาก ชอบนะชอบขบวนนี้ ช้างสวยอะไร เอ่ยใดคือแบบ ที่สุดเลยนะครับแล้วก็อาจจะเก็บบรรยากาศไม่ได้ครบเนาะเพราะว่า เราไม่ได้ดูหมด นี่ครับแล้วก็ตอนขากลับเราก็มีการซื้อโดนัทเมืองย่าครับของอดีของอร่อยของโคราช เนาะคือน้องสาวชอบมากคือแบบ ดูดูนางกินนะครับทุกคนอืม นี่ครับเราก็ขอจบ Volg เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ